นี่จริงๆแล้วเพลงนั้นอะเพราะนะที่พี่นาให้บัวฟังอะ
หนูชอบเพลงนั้นมากจริง
จริงเหรอชอบใช่ไหม
เฮ้ย
อุ้ยคนนั้นเล่นสเก็ตบอร์ดเก่งมากเลยอะ
จริงอยากเล่นด้วยอ่ะ เฮ้ยน้ำมันเซิร์ฟสเก็ตนี่นะกำลังฮิตอยู่เลยอะช่วงนี้พี่นา
ใช่อยากเล่นมากเลยอะบัว
ไปขอเล่นกันไหม
ไม่ได้เหรอ
ลองดูลองดู
ลองไหมโอเคไป
พี่คะพี่คะ
โอ้ว่าไงครับน้องเอาดิโอเคตกลง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราก็มองแล้วพี่นาเมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ประคองไว้นะประคองตัวไว้ หนึ่งข้ามไป
โอ้ ยากอ่ะอีกรอบดีกว่า
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
แป๊บนึง
ขาแบบคู่ขนาน
พี่ดามาลองบ้าง
โอเค เล่นยากวะ
ยากอ่ะ
จริงดิ
หนูเล่นไม่ได้ อ่ะ
น่ากลัว
เอียงกว่านี้ เฮ้ยพี่นายเก่งอ่ะ
โอ้ยพี่น่าก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวไม่ได้
เก่ง
ได้แล้วเนาะ
ไปคืนพี่เขาดีกว่าค่ะ
โอเคไป พี่คะ
ครับเอา
ขอบคุณมากนะคะที่ให้เล่น
นี่ค่ะ
โอเคเป็นไงกันบ้าง
เกือบหงายอะเมื่อกี้
จริง
แต่สนุกมากเลยค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวหนูจะลองไปซื้อมาเป็นของตัวเองค่ะหรือจะไปหัดเล่นอีกขอบคุณมากนะคะ
นี่น่าได้มาแล้วตัวท็อปสั่งจากเพจดาวอังคารนะ
ของหนูของเขาหมดก่อนอะก็เลยต้องซื้อสเก็ตบอร์ดมาแทน
จริงเหรอ เสียดายจังจริงๆได้เล่นเซิร์ฟสเก็ตด้วยกันกำลังฮิตเลยอะ
ใช่แต่ไม่เป็นไรหรอกก็ไปซื้อวันหลัง อ้าวพี่หน้าไม่ใส่แบบพวกเครื่องป้องกันเหรอ
โอ้ยไม่ใส่อ่ะพี่น้าเห็นมีใครเขาใส่กันเลยใส่แล้วมันดูเหมือนเด็กอะบัวไม่เท่พี่น้าก็เลยไม่ใส่ให้บัวใส่ไปคนเดียวก็พอเด็กๆเนาะ
พี่หน้าเขาก็ใส่กันทั้งนั้นแหละมันเป็นการป้องกันอีกอย่างอะโบเคยอ่านข่าวว่าเด็ก19 ปีอะเขาไม่ใส่พวก safety ใช่ไหมเขาล้มจนเป็นอัมพาตเลยนะพี่หน้า
เขาเล่นไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ยเอาแบบพี่หน้าฝึกมาแล้วด้วยสบายไม่มีทางพลาดเด็ดขาด
ใส่หมวกก็ยังดีหรือไม่ก็สมัครเข่าอะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าก็กันงั้นวันนี้เรามาเล่นกันเลยดีกว่ามา
มา อ่ะพี่ได้
มา
วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยบัวเป็นไรหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
กูเจ็บอะพี่หน้าแต่มี safety อะก็เลยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่พี่หน้าก็ใส่เหอะ
โหยบัวคนคูๆแบบพี่หน้านะไม่ต้องใส่หรอกไม่ล้มแน่นอนมาลุกขึ้นมาเล่นต่อดีกว่าลุกได้ไหม ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวแต่บอกไหว
เล่นกันต่อ ไปพร้อมกัน
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยพี่นา
โอ้ยบัว
พี่นา
บัวช่วยพี่นาด้วย
พี่นา
ขาพี่นาพี่นาปวดขามาก
ไหนอะ
อย่าจับนะอย่าจับ
เดี๋ยวบัวขอโทรหารถพยาบาลก่อนนะคะสวัสดีค่ะโรงพยาบาลหรรษาใช่ไหมคะช่วยส่งรถพยาบาลมารับเพื่อนหนูหน่อยได้ไหมคะเพื่อนหนูล้มอะค่ะขอบคุณค่ะ
บัวพี่นาเจ็บ
อ๋อเดี๋ยวนะพี่นา
ช่วยด้วย
นอนนิ่งๆนะพี่นาห้ามขยับเพื่อกระดูกมันหักอะ
โอ้ยเจ็บอ่ะพี่นาขยับตัวไม่ได้เลยอ่ะบัว
อย่าขยับพี่นาอย่าขยับ หมอแล้วค่ะหมอ
คนไข้เป็นอะไรไหมครับ
ขยับตัวไม่ได้แล้วค่ะตอนเนี้ย
หมอคะนี่ไม่ใช่เวลามาฟังเสียงหัวใจนะ
อ๋อหมอลืมไปหมอแค่ตื่นเต้นไปพยุงเพื่อนมาเร็ว
โอ้ย
เบาๆนะครับไป
คุณบอลนะคะ
ไปเลยเบาๆ
ไป ทำใจไว้ดีๆนะแก
รีบไปเลยครับรีบไปเลยครับ เร็วครับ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 
พี่นาใจเย็นนะพี่นาเดี๋ยวหมอมาแล้ว
รู้สึกว่าพี่นาเหมือนขาจะหักเลยอะบัว
คนไข้ครับเดี๋ยวหมอขออนุญาตวัดความดันก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งซื้อนะ
ระวังแขนเขานะคะ
เจ็บมือนะครับ โอเคครับขอนิ่งๆนะครับ ความดันปกตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะออกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวหมอขออนุญาตพาคนไข้ไปเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค
A few moments later.
หมอได้ทำการเอ็กซเรย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหมอขออนุญาตขอตัวไปดูผลของเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ โหหักขนาดนี้เลยเหรอสงสัยต้องใส่เฝือกแล้วเดี๋ยวไปบอกคนไข้ก่อน
เป็นไงคะหมอ
ขาของคนไข้หักนะครับ ใช่ครับส่วนที่หักเนี่ยเป็นจุดสำคัญดังนั้นน้องต้องพาคนไข้ไปใส่เฝือกนะครับและต่อไปนี้หมอจะงดคนไข้เนี่ยไม่ให้เล่นกีฬาผาดโผนนะครับ
โอ้โหนั่นอาการหนักมากเลยนะคะ
หมอใส่เฝือกให้คนไข้แล้วนะครับ
พี่นาโอเคขึ้นยัง
ไม่โอเคเลยอะหมอคะแล้วหนูจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือเปล่าคะ
เห็นไหมพี่นาไม่เป็นไรหรอก
ถ้าหากคนไข้ยังกลับไปเล่นกีฬาผาดโผนอีกและเกิดอาการขาหักก็ทำให้คนไข้พิการเลยนะครับ
เฮ้ยบัวถ้าอย่างนี้พี่นากดเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะดิ
บอกแล้วพี่นาว่าให้ใส่เครื่องป้องกันแบบบัวถ้าเราประมาทอะอันตรายก็เกิดได้ทุกที่
ไม่น่าประมาทเลยพี่นาเราพลาดจุดเดียวอะเราย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอะแล้วคราวเนี้ยเราก็ทำได้แค่นั่งมองคนอื่นเล่นเราก็เล่นไม่ได้เลยอะ
พี่นาไม่เป็นไรพี่นาก็แค่ไม่ได้เล่นเองพี่นายังโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่คนอื่นอ่ะเขาขาหักทำอะไรไม่ได้เลยพิการเลยด้วยซ้ำอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนทุกคนคะถ้าโรงเรียนของเพื่อนให้ใส่นั้นก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะแต่ถ้าโรงเรียนของเพื่อนไม่ให้ใส่ก็อย่าใส่มันดีกว่าค่ะและชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้บัวด้วยกดติดตามช่องทาง YouTube ทางนี้ Facebook ทางนี้ IG ต่อทางนี้นะคะทุกคนหลังจากนั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย พี่หน้ามีหมวกมีสนับเขาก็ยังดี
สนับเขา
สนับ
ถ้าสนับ
สนับ สนับ
ไม่ต้องเติม S ก็ได้
สนับสนับ
ค่ะ ภาษาไทย อุ้ยชิคกี้พายแล้วไม่เอาไว้
ได้เดินพี่หน้า ชนกันตายค่ะ
ไม่ ทิ้งเราไปทิ้งคนไข้
บัวปล่อยบัวปล่อยบัวปล่อย
ลองทีละแผ่นนะเริ่ม เอากล้องตรงนี้วางตรงนี้โอเคเยี่ยม
โอ้ หักคะเนียด คัน ขาของคนไข้หักตรงจุดสำคัญนะครับ แล้วก็เราต้องเป็นเราต้องตำอะไรอ่ะ ขาของคนไข้มีจุดสำคัญที่หักนะครับ
แก สำคัญที่หัก
ที่ขาของคนไข้นะครับมี
เอาใหม่ใหม่เอาใหม่
บัวอย่าอมยิ้ม ขาของ เร็วเร็ว เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวหมออะไรเมื่อกี้หน้าอย่ายิ้ม นี่เดี๋ยวบ้าผมปิดปาก หมอพันพี่หน้าหน่วยมันปิดหน้ามันก็เห็นมันดูออก
พูดดิพูดดิ
แบบนี้
บัว
พี่หน้า
เริ่ม
เฮ้ยบัวถ้าอย่างนี้พี่น่ากดเล่นเซิร์ฟสเก็ตอะดิ
เดี๋ยวเอาไหม